ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ 467 หลังจากใช้เวลา 3 วัน 3 คืนกับเจ้าของสาวของเฟลมบาเซียวไมดูมีชีวิตชีวาเป็นพิเศษเมื่อเดินทางกลับไปที่มูลนิธิเจิ้งฟา จากนั้นเซียวไมที่ภูมิใจในตัวเองมากเกินไปก็อยากลองดูซาร่าเตือนเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าอย่าให้เคิร์ดแปลงร่างกลางอากาศเคิร์ดเริ่มโหมดซูเปอร์และบินขึ้นแบบเทอร์โบเซียวไมให้คำแนะนำแก่เคิร์ด2ครั้งใช่แล้วในห้องนักบินเคิร์ดไม่มีปุ่มใดๆฟังก์ชันทั้งหมดถูกเรียกใช้งานโดยการควบคุมด้วยเสียงของคนขับหรือควบคุมโดยระบบปัญญาประดิษฐ์ของตัวเองด้วยคำแนะนำ2ข้อของเซียวไมเคิร์ดเปลี่ยนเป็นโหมดซูเปอร์ทันทีและบินขึ้นทันที3วินาทีต่อมาในโหมดซูเปอร์เมื่อเริ่มบินขึ้นแบบเทอร์โบเคิร์ดสามารถบินอยู่กลางอากาศได้ประมาณ5วินาทีดังนั้นเซียวไมจึงสั่งให้มันเปลี่ยนกลับเป็นโหมดปกติก่อนที่จะลงจอดอย่างสมบูรณ์อย่างไรก็ตามเคิร์ดปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่งของเซียวไมเพราะจะเป็นอันตรายมากที่จะทำเช่นนั้นดังนั้นหลังจากลงจอดอย่างปลอดภัยมันก็เปลี่ยนจากโหมดซูเปอร์เป็นโหมดปกติเคิร์ดคำสั่งของฉันคือคำสั่งหลักตอนนี้ฟังคำสั่งของฉันเริ่มโหมดซูเปอร์ก่อนเร่งความเร็วให้เร็วที่สุดจากนั้นเริ่มกังหันเพื่อบินขึ้นและเปลี่ยนกลับเป็นโหมดปกติในอากาศคุณเข้าใจไหมเซียวไมออกคำสั่งชุดหนึ่งแก่เคิร์ดต่อเคิร์ดที่ไม่สามารถขัดคำสั่งของเซียวไมได้ลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงทำตามคำร้องขอของอีกฝ่ายผลลัพธ์นั้นน่าเศร้าอย่างเป็นธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงในอากาศราบรื่นมากแต่หลังจากลงจอดเคิร์ดก็พังทลายลงทันทีใช่มันพังทลายลงจริงๆแม้แต่ล้อทั้ง4ของมันก็ยังหลุดออกจากตัวรถสำหรับชิ้นส่วนขนาดใหญ่และขนาดเล็กอื่นๆพวกมันร่วงลงสู่พื้นเหมือนดอกไม้ที่กระจายโดยนางฟ้าปูชิพี่สาวเป่ยหยูที่กำลังดูการแสดงไม่ไกลนักอดหัวเราะไม่ได้จริงๆในครั้งนี้คุณเบสซ่าคุณไคหยูคุณอยากหยิบชิ้นส่วนเหล่านั้นไหมคาใช้เครื่องสแกนของเขาฉายภาพและราคาของชิ้นส่วนที่หลุดออกมาจากตัวของเคิร์ดลงบนหน้าจอไฟเสมือนจริงในหมวดหมู่ต่างๆใช่แล้วชิ้นส่วนแต่ละชิ้นของเคิร์ดเป็นผลิตภัณฑ์ไฮเทคที่มีมูลค่ามหาศาลหยิบมันขึ้นมาสินั่นมันเงินทั้งนั้นทำไมไม่หยิบมันขึ้นมาล่ะแต่ว่ามันไม่เป็นการดูถูกตัวเองเกินไปหน่อยเหรอที่น้องสาวของฉันกับฉันหยิบมันขึ้นมาด้วยมือเซียวหยูไปจ้างคน 2-3 คนมาหยิบชิ้นส่วนพวกนั้นมาสิเราจะซื้อมันกลับมาในราคาสูงทันทีที่เสียงนั้นเงียบลงเบสซ่าก็หันเซียวหยูบนคอของเธอให้กลายเป็นคนจริงๆและโยนมันทิ้งไปพี่สาวเป่ยคุณต้องจ้างใครสักคนมาทำเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอฉันหยิบมันขึ้นมาด้วยมือเดียวได้เซียวหยูถามด้วยความสับสนเซียวหยูถ้าเธอไปรับมันมูลค่าของตัวเธอเองก็จะลดลงด้วยเหรอนอกจากนี้ของแบบนี้ไม่คุ้มเลยไปเร็วไคหยูโบกมือและยัดเงินก้อนหนึ่งใส่มือของเซียวหยูนอกเรื่องเงินก้อนหนึ่งไม่คุ้มหรอกเหรอคุณไคหยูถ้าคุณมีเงินมากเกินไปที่จะใช้จ่ายโปรดใจดีและแบ่งให้ผู้เขียนบ้างเซียวหยูเป็นหุ่นยนต์ไบโอนิกที่ประหยัดและเป็นภรรยาและแม่ที่ดีเงินที่ไคหยูให้เธอในตอนแรกคาดว่าไม่เพียงพอแต่เธอกลับใช้เงินไม่ถึงครึ่งเธอจ้างคนมาเก็บชิ้นส่วนทั้งหมดที่หลุดออกมาจากเคิร์ดและจ่ายเงินสำหรับชิ้นส่วนรีไซเคิลคาเซียวหยูใครรู้วิธีประหยัดบ้างคุณจะไม่คิดถึงมันอีกจริงๆเหรอเมื่อเบทาพาเซียวหยูไปขายชิ้นส่วนเหล่านั้นไคหยูก็ถามคาต่อหน้าเธอแบบนี้คุณไคหยูเซียวหยูและฉันไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันยิ่งไปกว่านั้นเธอไม่ได้อยู่เหนือมาตรฐานด้านสุนทรียศาสตร์ของฉันคาตอบอย่างเขินอาย ฉันเชื่อว่าสุนทรียศาสตร์ของเราไม่เหมือนกัน แต่หลักการของสายพันธุ์คืออะไร คุณและหุ่นยนต์ทั้งสองของเธอไม่ใช่เหรอ เราจะไม่เป็นสายพันธุ์เดียวกันได้อย่างไร โปรดอธิบายให้ฉันฟังด้วยคาเยอยู่นั่งที่เบาะคนขับหลักและไขว่ห้าง คุณคาเยอยู่หุ่นยนต์มีมุมมองโลกที่แตกต่างจากมนุษย์ มนุษย์อย่างพวกคุณไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว มักจะมีความขัดแย้งระหว่างแนวคิดของพวกเขา และความขัดแย้งระหว่างแนวคิดก็จะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเป็นความขัดแย้งระหว่างสายพันธุ์ และความแตกต่างระหว่างเสี่ยวหยูกับฉันก็คือความขัดแย้งระหว่างแนวคิด โดยทั่วไปคาร์ลอธิบายอย่างมีชั้นเชิง พูดตรงๆก็คือรูปลักษณ์ของเสี่ยวหยูเหมือนคนจริงมากเกินไป และไม่ว่าคาร์ลจะอัปเกรดอย่างไร เขาก็ไม่สามารถบรรลุมาตรฐานของคนจริงได้ ที่สำคัญกว่านั้น ขนาดของหุ่นยนต์ทั้งสองตัวก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่เช่นกัน ฉันเข้าใจค่ะ คุณชอบหุ่นยนต์ผู้หญิงอย่าง Transformers ไหม ไคยูเป่าเล็บสีชมพูบนนิ้วชี้ของมือขวาเบาๆ หลังจากกลายเป็นนางฟ้ารุ่นที่ 3 แม้ว่าไคยูจะยังคงมีผมสีแดง และดวงตาสีแดง แต่เล็บสีแดงยาว10เล็บของเธอก็ถูกแทนที่ด้วยเล็บสั้นที่ทาเล็บสีชมพูเหมือนกับนางฟ้าหญิง ถ้าเป็น Transformer หญิงแบบในการ์ตูน พวกเธอยังไม่ตรงกับสุนทรียศาสตร์ของฉัน แต่ถ้าเป็นจะว่ายังไงดี Transformer หญิงที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี พวกเธอคือคู่หูแบบที่ฉันอยากเลือก คาร์ลตอบอย่างเขินอาย Transformer เต็มไปด้วยเทคโนโลยี ฉันคงนึกภาพออกว่าพวกมันหน้าตาเป็นยังไง ฉันสงสัยว่าเราจะเจอหุ่นยนต์แบบนั้นในอนาคตหรือเปล่า ไคยูขอให้คาร์ลเปิดซันรูฟแบบพาโนรามิกบนหลังคา จากนั้นเธอก็ลุกขึ้นและยืดตัว หลังจากที่คาเยอยู่ยืดเส้นเสร็จแล้ว เป่ยชาซึ่งออกไปขายชิ้นส่วนก็กลับมาพร้อมกับเสี่ยวหยู เช่นกัน เดาสิว่าเกิดอะไรขึ้น ชิ้นส่วนเหล่านั้นถูกซื้อกลับโดยคนของมูลนิธิเจิ้งฟาด้วยเงินจำนวนมาก ใช่แล้ว แรงกระตุ้นของเสี่ยวหยูในครั้งนี้เพียงพอที่จะใช้เงินสาธารณะ 85 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่ง 79 ล้านเหรียญสหรัฐตกไปอยู่ในกระเป๋าของเป่ยหยูและน้องสาวของเธอ และเงินอีกหลายล้านเหรียญสหรัฐที่เหลือเป็นค่าแรงในการซ่อมแซมเคิร์ต ครั้งนี้เสี่ยวหยูทำให้เคิร์ตเสียหายมากมาย เนื่องจากความประมาทของเขา และยังทำให้ทรัพยากรทางการเงินของฐานเสียหายด้วย ด้วยเหตุนี้เขาจึงถูกโรเจกสั่งให้ขังเดี่ยว จากนั้นเขาก็ใช้เวลา 3 วัน 3 คืนที่ค่อนข้างยาวนานในห้องที่มีห้องน้ำเพียงห้องเดียว หลังจากพ้นโทษแล้วเสี่ยวหยูก็พาช่างเทคนิคหญิงในฐานที่มั่นชื่อลินดา และขับรถพาเคิร์ตไปที่ชายหาดเพื่อสืบสวน และจับกุมนักธุรกิจใจดำที่เกี่ยวข้องกับการขายอาวุธต่อ หลังจากมาถึงชายหาดแห่งนี้ เนื่องจากยังมีเวลาอีก 2 วันก่อนถึงวันซื้อขายอาวุธครั้งต่อไป เสี่ยวไมและลินดาจึงสนุกสนานกันบนชายหาดด้วยค่าใช้จ่ายของภาครัฐ เมื่อเสี่ยวไมปรากฏตัวต่อหน้าลินดา โดยสวมเพียงกางเกงว่ายน้ำ ดวงตาของเธอแทบจะขยับไม่ได้ เพราะรูปร่างของอีกฝ่ายนั้นสมบูรณ์แบบเกินไป อย่างไรก็ตามสิ่งที่คาดไม่ถึงคือเสี่ยวไมที่เปิดรับผู้หญิงทุกคนเสมอมา กลับกลายเป็นหลิวเซียฮุยอย่างกระทันหัน เมื่อต้องเผชิญกับการเกี้ยวพาราสีของลินดา หลังจากพยายามหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ ลินดาก็ค่อยๆ เลิกความคิดนี้ไป